กินไปไทยหรั่งสวัสดีค่ะ เจอกับยายอีกแล้วนะคะ ยายหายหน้าหายตาไปวันสองวันเองค่ะ สบายดีทุกคนเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆคอมเมนต์ ที่ยายเอาสตรอเบอรี่ crumble pie นะคะ <laughs> ลิ้นไม่ค่อยไปแล้วสตรอเบอรี่ crumble pie ค่ะ แล้วก็แอปเปิลนะคะ ลงไป ยายก็ไม่คิดว่าคนจะได้การตอบรับที่เยอะอย่างนี้ มีหลายๆคนที่ชอบสตรอเบอรี่นะคะ ครั้งต่อไปยายก็จะหาเมนูอะไรที่เกี่ยวกับสตรอเบอรี่มาเพิ่มให้อีกค่ะ หลายคนขอชีสเค้ก คือขอยายกลับจากไทยก่อนนะคะ แล้วยายจะทำให้ดูค่ะ วันนี้ยายขอนำเสนอเมนูนี้หลังจากที่ ยาย กับพี่โอ๊ตนะคะ ลงคลิปวันนั้นนะคะ คริสต์มาสนะคะที่ยายเอาคลิปลง มีคนขอมาเยอะมากเลยค่ะ ว่ายายทำให้ดูหน่อย อยากรู้ว่าทำยังไง ค่ะ ยายก็เลยตัดสินใจทำ เมนูนี้ <laughs> ที่จริงมีคนขอตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสแล้วนะคะ ยายต้องขออภัยด้วย เพราะว่า เมนูเนี้ยยายไปซุ่มเรียนมานะคะเนี่ย คือแม่แฟนยายจะเป็นคนทำให้กินทุกปีค่ะ เพราะทุกปีจะไปจัดบ้านแกใช่ไหมคะ แล้วยายก็เลยลืมว่าทำยังไง ลืมไปแล้ว เพราะว่า10 ปีมาแล้วค่ะ ที่ยายไม่ได้ทำ ก็เลยไปซุ่มถามแก แล้วก็ไปดูในสูตรเก่าๆที่ยายเคยทำด้วยนะคะ ว่าขั้นตอนอะไรยังไง เพราะว่าเห็นอย่างนี้นะคะ ก็ยากเหมือนกัน ถ้าทำผิดก็ไม่อะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะ ประวัติเขานะคะ คือกุ๊กเดนมาจากฝรั่งเศสนะคะ ของหวานชนิดนี้ ชื่อภาษาอังกฤษ rice pudding ภาษา Denmark risalamande ค่ะ คนฝรั่งเศสกุ๊กฝรั่งเศสเป็นคนคิดค้นเมนูนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นก็ประมาณ 1,800 1,900 เนี่ยค่ะ 1,900 ก็เข้ามาใน Denmark ในช่วงสงครามโลกนะคะ หรือก่อนสงครามโลกนี่แหละค่ะ เข้ามาใน Denmark และเมนูนี้ค่อนข้างที่จะหรูคนหากินได้ยาก เพราะว่า Denmark ไม่มีข้าวไม่มีเม็ดอัลมอนด์ไม่มี คือสั่งเป็นวัตถุดิบที่ต้องนำเข้าหมดเลยค่ะ ก็เลยค่อนข้างหรูสำหรับคน Denmark นะคะ ฉะนั้นเขาก็เลย ใช้เมนูเนี้ย เสิร์ฟในวันที่สำคัญเหมือนกับเราถวายพระเราก็อยาก ใช้ของดีๆอะไรเงี้ย ถวายพระคนจีนวันตรุษจีนเขาก็จะใช้ของที่ดีที่สุด เรีย ไหว้เจ้าใช่ไหมคะ ก็เหมือนคน Denmark เขาก็จะใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างหายากแล้วก็ดีให้ มาเลี้ยงฉลองกันในวัน ที่พระเจ้าเขาเกิดนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ประวัติสั้นๆก็ มาแค่นี้แหละค่ะ ยาวกว่านี้ยายก็ <laughs> ยายก็เข้าไม่ถึงค่ะ ค่ะมาดูกันค่ะว่าทำยังไง นี่ค่ะยายก็จะใช้หม้อที่มีก้นหนาๆนะคะ เพื่อที่จะให้ข้าวไม่ติดหม้อ หรือว่าข้าวไม่ไหม้ก่อนสุกค่ะ นี่ค่ะเป็นข้าวที่เขาใช้ทำโดยเฉพาะนะคะ ของที่นี่ เดี๋ยวยายจะให้ดูค่ะว่าเม็ดเขาเป็นรูปทรงยังไง นี่ค่ะเม็ดก็จะกลมๆเหมือนข้าวญี่ปุ่นนะคะ ข้าวที่นี่ก็จะมีความเหนียวสูงค่ะ เวลาต้มข้าวต้มหรือทำโจ๊กเนี่ยจะอร่อยมากเลย คนที่นี่เขาถึงเอามาทำต้มใส่นมไงคะเพราะเปื่อยง่ายแล้วก็บานออกมา แต่ว่าใช้หุงกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะเละและเหนียวมากค่ะก็จะเป็นกึ่งข้าวนี้จะเหมือนข้าวญี่ปุ่นค่ะคล้ายกันมากเลยคุณสมบัติคุณลักษณะก็เหมือนกันค่ะคือเหนียวแล้วก็ แต่ไม่อร่อยเหมือนข้าวญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเวลาทำซูชิออกมาข้าวนี้จะแฉะมากเลยค่ะ แต่ถ้าใส่น้ำน้อยๆหรือกะปริมาณพอดีก็ใช้แทนข้าวซูชิได้เหมือนกันนะคะ ใครที่อยู่เมืองนอกถ้าไม่มีข้าวซูชิใช้ข้าวนี้แทนนะคะ ใช้กันได้ค่ะ นั่นแหละค่ะมาดูกันค่ะ นี่ค่ะยายก็จะชั่งข้าวประมาณ80 กรัมค่ะ สำหรับ2คนค่ะ นี่ค่ะ ในราวๆนี้80 กรัมนะคะ น้ำนี่เราจะใช้150ใน ml นะคะ หรือ150 กรัม จากนั้นเราก็จะใส่ลงไปในหม้อนะคะ น้ำ ปิดฝาค่ะ รอให้น้ำเดือดแล้วเราค่อยใส่ข้าวนะคะ นี่ค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ แล้วจากนั้นก็คนนะคะ เราก็จะต้มข้าวอย่างนี้ไปนะคะ 2 นาทีค่ะ คนไปด้วยนะคะ ตอนนี้ยายผ่อนไฟลงแล้วนะคะ หลังจากที่เทข้าวลงไป ผ่อนไฟลงกลางๆนะคะ ไม่ลงเยอะเท่าไหร่ เอากลางๆค่ะ พอเดี๋ยวเราใส่นมเราค่อย ต้มเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ต้มให้เดือดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลดลงสนิทเลยค่ะคราวนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใส่นมนะคะ นมนี้ประมาณครึ่งลิตรค่ะ 500 ml นะคะ ไฟนี้ก็เพิ่มนะคะ ไฟเพิ่มขึ้นเป็นแรงๆเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้มนมนะคะ ต้มนมกับข้าว นี่แหละค่ะ ข้อสำคัญทำไมถึงต้องใช้ หม้อที่มีก้นหนานะคะ เพราะว่านมเนี่ยจะไหม้ง่ายถ้าเราคนไม่ดี ต้องต้มนมให้เดือดเลยนะคะ เดือดพล่านๆเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาปิดไฟลง เอ้ยไม่ใช่ผ่อนไฟค่ะ ขอโทษ ผ่อนไฟลงนะคะ แต่ตอนนี้เราเปิดอย่างแรงเลยค่ะ ปิดลงเลย ยายยกออกก่อน เดี๋ยวเขาจะเดือดขึ้นนะคะ ต้องเอาออกจากเตาก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าไฟที่นี่เวลาผ่อนเราไม่ผ่อนตามเราค่ะ ความร้อนเขายังเหลืออยู่ไม่เหมือนเตาแก๊สบ้านเรานะคะ ผ่อนก็คือผ่อน นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะลดไฟให้เหลือต่ำสุดเลยนะคะ บ้านยายมี6เบอร์ ยายก็จะให้เหลือเบอร์1นี่ค่ะ เวลาเขาเดือดขึ้นสูงๆเงี้ยเราก็ยกออกจากเตาแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเอากลับเข้ามาใหม่ เพราะเตาเมืองนอกจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ จะไม่ปิดสนิทหรือเตาเมืองไทยยายก็เห็นนะคะ หลายๆที่ก็ใช้แบบของเมืองนอกแล้ว ใช้เตาไฟฟ้าแบบเครามิกแล้วค่ะ นี่เป็นแบบไม่ประหยัดไฟนะคะ ยายผ่อนลงละ หลังจากนี้เราผ่อนลงไปเราก็จับเวลาเลยค่ะ 35 นาทีนะคะ 35 นาทีค่ะ คนไปเรื่อยๆ แต่เราไม่ได้ยืนคนตลอดนะคะ พอหลังจากที่ไฟไม่เดือดแล้ว เดี๋ยวจะปิด เดี๋ยวยายจะปิดนะคะ ปิดฝาหม้อ ไฟเป็นแบบเราต้องยืนคนไปเรื่อยๆ 35 นาทีนะคะ กว่าที่ หม้อนี้จะเสร็จนะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไป 35 นาทีจับเวลาไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมคนนะคะ อย่าลืมคน 35 นาทีของเราเนี่ย เราก็ต้องคนด้วยค่ะ ไฟอ่อนสุดแต่ก็ต้องคนค่ะ เริ่มเห็นแล้วไหมคะเริ่มจับเริ่มข้นแล้วค่ะเริ่มจะเหมือนโจ๊กแล้วเหมือนข้าวต้มแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็คนไป แล้วก็ปิดฝาไว้อีกค่ะ จนกว่าจะได้35นาทีค่ะ35นาทีผ่านไปแล้วนะคะ ข้าวเราก็เสร็จแล้วค่ะคราวนี้ยายก็จะมาใส่น้ำตาลแล้วก็วานิลานะคะ ค่ะมาดูกันค่ะ ยายจะใส่วานิลา3ช้อนนะคะ3ช้อนชา ไม่พูนนะคะ แล้วก็น้ำตาล3ช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะน้ำตาล 1 2ไม่พูนมากนะคะ3ค่ะใครชอบหวานหรือไม่ชอบลดลงเพิ่มได้นะคะ จากนั้นก็คนค่ะ นี่แหละค่ะแล้วเราก็คนค่ะคนให้น้ำตาลละลายนะคะแล้วก็ปล่อยให้เย็นแล้วคราวนี้เราก็จะมาใส่ วิปปิ้งครีมค่ะก็คือพอหลังจากที่ยายใส่น้ำตาลแล้วก็วานิลานะคะยายก็จะเอาไปไว้ไปตั้งข้างนอกค่ะสักประมาณครึ่งชั่วโมง ให้ข้าวยายเนี่ย เย็นลงนะคะแล้วก็เอามาใส่ วิปปิ้งครีมค่ะ แล้วก็หรือว่าเอาวิปปิ้งครีมเนี่ยลงไปใส่ข้าวนะคะ นั่นแหละค่ะมาดูกันค่ะนี่คือวิธีที่ทำให้ เปลือกเม็ดอัลมอนด์ออกจากอัลมอนด์นะคะ นี่ค่ะเทลงไปเลยค่ะน้ำที่ออกจากการ้อนๆนะคะ แช่ไว้เลยค่ะแช่ไว้ประมาณ15นาทีค่ะ แล้วเปลือกเขาก็จะหลุดออกนะคะ นี่ค่ะพอผ่านไปได้15นาทีนะคะ แล้วก็จะมาแกะ เปลือกเม็ดอัลมอนด์กันค่ะ แกะเขาออกนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปใส่ในข้าวนะคะ นี่คะเขาก็จะแกะออกมาง่ายเวลาที่เราลวกเขาแล้วบางคนเอาไปต้มก็ได้นะคะ ต้มในน้ำร้อนเลยเพราะเราจะเอาแค่เม็ดเดียว ที่เราจะไปทำเม็ดอัลมอนด์ใส่ไว้ในข้าวนะคะที่ถ้าใครเจอนะคะ ที่ว่าพี่โอ๊ตเขาเจอในตอนที่กินข้าว พุดดิ้งนะคะ rice pudding นะคะชื่อเขา ที่งานคริสต์มาสนะคะวันคริสต์มาสที่พี่โอ๊ตเขาเจอก็คือเม็ดอัลมอนด์นี่แหละค่ะ คือถ้าใครไม่อยากไปซื้อแบบบดแล้วแต่ยายซื้อมาแบบว่าเขาหั่นเขาบดมาให้แล้วนะคะแต่นี่ยายทำให้ดูเผื่อใครที่แบบว่ามีแบบว่ายังไม่ปอกเปลือก เพราะเม็ดอัลมอนด์เนี่ยถ้าเกิดว่าปอกเปลือกยากเนี่ย บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ค่ะยายก็เพิ่งมารู้ที่ Denmark นี่แหละค่ะว่าเขาใส่น้ำร้อน แช่น้ำร้อนไว้แล้วก็ปอกเปลือกออก เมื่อก่อนยายก็เอ๊ะปอกยังไงแกะยังไงแกะยังไงก็ไม่ได้ค่ะแช่น้ำเย็นแล้วก็แล้วอะไรแล้วก็แล้วไม่ได้ นอกจากต้มหรือไม่ก็น้ำร้อนๆเดือดๆเลยค่ะ ออกจากกาเราเลยเอามาเทใส่ ถ้ายังแกะไม่ได้ก็ปล่อยไว้นะคะหรือเอาไปต้มเลยค่ะต้มสัก5 นาทีก็ได้แล้วค่ะ เปลือกก็จะแกะง่ายนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะข้าวที่ว่ายายเอาไปไว้ข้างนอกนะคะที่ใส่วานิลาแล้วก็น้ำตาลแล้ว บางคนเขาก็ใส่วานิลาน้ำตาลตอนนี้ค่ะแต่ยายใส่ก่อนเพราะว่ายายกลัวน้ำตาลไม่ละลาย ไม่เป็นไรนะคะใครจะใส่ก่อนใส่หลังไม่เป็นไรว่าแต่ให้เขาหวานแล้วก็วานิลาอยู่ในนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะคราวนี้ยายก็จะทำวิปปิ้งครีมนะคะมาดูกันค่ะจะใช้วิปปิ้งครีมนะคะ ยายใช้แค่200 ml พอค่ะ สำหรับข้าวแค่นี้ นี่ค่ะ ยายขอเปลี่ยนนะคะเพราะว่ากระจายค่ะ นี่ค่ะเนื้อวิปปิ้งที่ได้นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ พอเราคว่ำลงนี้เขาก็จะไม่หล่นตุ๊บลงนะคะก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ค่ะเอามาใส่ข้าวเลยค่ะตอนนี้เราจะเอาวิปปิ้งลงไปคน เพราะธรรมดาส่วนมากเขาจะเอาวิปปิ้งลงไปคนนะคะ ก็ค่อยๆทำไปค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ หม้อที่ว่ายายทำ แบบว่าประหยัดไฟนะคะใช้ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะคนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ตักมาเรื่อยๆนะคะตักจนหมดค่ะ ใช้ครีมค่อนข้างเยอะนะคะ เขาถึงชื่อ rice pudding ค่ะ ค่ะใส่มาเรื่อยๆนะคะใส่จนหมด เพื่อนยายเขาก็ใส่ กะทินะคะ ใส่ได้ผสมกะทิลงไป แต่ตีกะทิให้ข้นหน่อยค่ะ ตีเขาแบบ ให้ขึ้นฟองหรือว่าให้เหนียวขึ้นมาหน่อยอย่างนี้ค่ะ ยายก็ไม่รู้นะคะ ยายก็ไม่เคยตีกะทิสักที ยายเห็นในสูตร เอาขอโทษค่ะ ยายเห็นในสูตรเขา นี่ค่ะหมดแล้ว 200 ml นะคะ ที่ยายใช้ เอา <laughs> จากนั้นเราก็จะมาใส่ อัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์ยายมี 40 กรัม ยายก็จะใส่ลงไปหน่อยนึงค่ะ ยายก็ใส่ลงไปนะคะ 40 กรัม แต่คราวนี้ยายเหลือไว้นิดนึง เอาไว้โรยหน้าให้สวยๆค่ะ แล้วมาดูค่ะ แต่งจานกันค่ะ นี่ค่ะ มาจัด ถ้วยกันค่ะ เราก็จะใช้ถ้วยที่ค่อนข้างจะสวยหน่อยนะคะ ในวันคริสต์มาส ส่วนมากเขาก็จะใช้แบบ ค่อนข้างดีนะคะ กว่าวันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าญาติๆมารวมกัน ก็ต้องทำสวยๆให้เกียรติ ลูกๆให้เกียรติ <laughs> เพื่อนๆที่มาอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยให้เกียรติครอบครัวที่มาขอโทษกันไม่ใช่เพื่อนๆ เพราะส่วนมากเพื่อนๆเขาก็จะจัดกับครอบครัว นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนี่ค่ะเม็ดอัลมอนด์เราก็จะใส่เม็ดอัลมอนด์ลงไปนะคะ ใส่ไป จากนั้นเราก็คนค่ะ คน คราวนี้เราก็จะไม่รู้แล้วว่าเม็ดอัลมอนด์อยู่ตรงไหน อย่าให้เกิดลายนะคะ ถ้าเกิดลายเขาจะรู้ค่ะว่าคนไปทางไหน <laughs> นั่นแหละค่ะ ค่ะ rice pudding เราก็เสร็จแล้วนะคะ ยากไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ นี่ค่ะ เชอร์รี่เชื่อมก็จะเป็นขวดอย่างนี้นะคะ ของที่นี่ ยายก็จะใช้ทั้งหมดเลยค่ะ อยู่ที่เกือบ 300 ml นะคะ ยายก็จะเทลงในหม้อค่ะ เพื่อที่จะอุ่นเขา อุ่นซอสนะคะ คือเวลาเสิร์ฟกับข้าวเนี่ย ข้าวพุดดิ้งนะคะ rice pudding จะต้อง ซอสจะต้องอุ่นนะคะ ค่อนข้างอุ่น บางคนเขาก็จะผสมแป้งมันเพิ่มนะคะ แป้งข้าวโพดเพิ่มนะคะ แป้งมันก็ได้ แป้งข้าวโพดก็ได้ แล้วก็ใส่น้ำหน่อยนึง แต่คราวนี้ยายว่าข้นพอแล้ว ยายชอบความข้นแค่นี้ ยายก็จะไม่ใส่อะไรอีกค่ะ นี่ค่ะ ซอสก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ